ทวนความเข้าใจ <coughs> โปรไฟล์มันนะโปรไฟล์หุ้นสามัญเนี่ยคืออะไรนะ เปรียบเทียบกับหุ้นกู้ให้ได้นะ จดไปเลยนะไปดูทบทวนว่า ลักษณะโดยพื้นฐาน คือโปรไฟล์ของมันเนี่ยของหุ้นสามัญเนี่ยเทียบกับหุ้นกู้เนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงเห็นไหม นะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงไปดูเน้นรายละเอียดทีนะ คืออาจารย์จะบอกคร่าวๆว่าหุ้นสามัญเนี่ยคนถือเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าของ นั้นเจ้าของได้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผล นะฮะ แล้วก็ อาจจะได้รูปหนึ่งคือ capital gain คือกำไรส่วนทุนคือขายหุ้นได้ถูกกว่าราคาที่ซื้อมานะฮะ ส่วนหุ้นกู้เนี่ยมันมีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะคือเป็นตราสารหนี้เจ้าหนี้ ได้รับผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย ไอ้ capital gain มันจะได้น้อยเพราะมันไม่ค่อยสวิงเหมือนกับหุ้นสามัญ ถ้าความเสี่ยงจากการลงทุนถ้ามองในแง่ของผู้ลงทุนไปซื้อ หุ้นสามัญหรือหุ้นกู้ของบริษัทเดียวกันเนี่ยซื้อ หุ้นสามัญมีความเสี่ยงมากกว่า นะครับมีความเสี่ยงมากกว่า นี่ถ้ามองในแง่ของบริษัท ที่เขาจะออกหุ้นสามัญเนี่ย เขาออกเพื่ออะไรเพื่อจะเพิ่ม ทุนให้มากขึ้นจะได้มีไอ้ทุนหมุนเวียน ที่เราพูดในตอนต้นชั่วโมงว่ามากขึ้นใช่ไหมฮะ ไม่ต้องไปกู้เขา เพื่อความปลอดภัยจากการที่ถูกฟ้องล้มละลายอะไรเงี้ยใช้เงินของตัวเองล้วนๆทำซึ่งธุรกิจในบ้านเราที่เขา โฆษณาหรือเขา ประกาศค่อนข้างจะชัดเจน ของต่างประเทศก็แล้วกันนะลูสกินเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช้ เงินของเจ้าหนี้เลยเขาใช้เงินของเขาเองส่วนใหญ่หรือว่าอย่างกิฟฟารีนนี่ก็เริ่มจากทุน100 ล้านบาทนะทำไปก็ขยายไปใหญ่โตนะ นี่ถ้าหากว่า ไอ้ภาพที่ออกมาในสายตาของบุคคลภายนอกเนี่ยถ้าบริษัทออกหุ้นกู้ก็เป็นภาพบวกนะถ้าออก หุ้นสามัญก็เป็นภาพลบหรือที่ทรายออกมาไม่ดีนั่นเองนะ แต่บริษัทอาจจะแก้โดยการ โฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์ ให้นักลงทุนได้รู้ว่าที่ออกหุ้นสามัญด้วยเหตุผลอะไร นะอาจจะเป็นพลิกกลับจากภาพลบเป็นบวกก็ได้นะครับ ในที่นี้ในบทที่8เนี่ยในเนื้อหาที่เราเรียนในชั้นเรียนเนี่ยเราจะเรียนวิธีการประเมินราคาเพื่อจะใช้ในการตัดสินใจซื้อขายหุ้นนะครับแต่ในที่นี้ เราจะเตรียมสอบประมวลความรู้เนี่ยก็คงไม่ต้องไปเตรียมในส่วนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในบทที่8นี่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับ ว่า เราจะมาใช้ในการคำนวณ ในใช้การสอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู บางจุด คือ <coughs> สูตรเนี้ยจริงๆมันไม่ได้คำนวณอะไรแต่อยากให้นักศึกษาจำไว้นิดหนึ่งนะฮะ โดยอาจารย์จะให้หลักในการจำอย่างนี้นะครับว่า สูตรนี้เรียกว่า Gordon Model นะฮะหรือว่า Dividend Discount Model สูตรนี้จะบอกว่าราคาของหุ้นคือ P hat 0เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวแปร3ตัวไอ้ตรงนี้สำคัญ คือราคาของหุ้นเนี่ย เขามองว่ามันขึ้นอยู่กับตัวแปร3ตัวตัวแรกคือตัว D D1 คือเงินปันผลที่คาดว่าจะจ่ายในงวดหน้า นะถ้า ผู้ลงทุนคาดว่าจะจ่าย เยอะใช่ไหมมันก็จะทำให้หุ้นมันขึ้นนะ ไม่งั้นหุ้นราคาดี ตัวที่2คือ KS KS นี่คืออัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนต้องการ นะผู้ลงทุนต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ 15% หรือ 10% หรือ 9% หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้กำหนดจากอะไรตัวนี้กำหนดจากอัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนเขาเคยได้รับเนี่ยสมมติเคยได้รับ 12% เขาก็อยากจะได้ 12% เขาเคยได้รับ 14% เขาอยากจะได้ 14% หรือบวกไปอีกสักเปอร์เซ็นต์ 15% อย่างเงี้ย นะฮะนี่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ตัวที่3คือตัว G G คืออัตราการเติบโตของเงินปันผลนะ ถ้าบริษัทที่เจริญก้าวหน้าเนี่ยมันจะมีการเติบโตเพราะฉะนั้นตัว G เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะเพิ่มปีละ 5% 5% 5% เพราะว่าบริษัทมีการขยายตัวเติบโตก็ได้กำไร นะ อันนี้ก็คือ อยากให้นักศึกษาจำตัวแปร3ตัวเนี่ยที่มันจะกำหนดมูลค่าของราคาแล้วเราก็ ใช้ หลักเกณฑ์พวกนี้มาอธิบายได้สบายๆนะครับโดยที่เราไม่ไปจำอะไรมากจำสูตรนี้แต่เราไม่ได้เอาไปคำนวณเอาไปบรรยายว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้ราคาหุ้นมันขึ้น ที่กอร์ดอนโมเดลเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่งคือ KS จะต้องมากกว่า G เสมอนะ KS จะเท่ากับ G หรือน้อยกว่า G กอร์ดอนที่เป็นคนคิดสูตรนี้เขาบอกว่ามัน nonsense มันไม่ make sense นะ KS จะต้องมากกว่า G เสมอนะ การเติบโตก็มี 4 รูปแบบที่เราเรียนไปแล้วนะครับคือการเติบโตแบบปกติอันนี้ normal curve ไอ้ normal growth หรือว่า constant growth โตปีละ 8% ไอ้แบบ zero growth ก็คือมันไม่โตนะ มันโตมาเยอะแล้วมันก็เลยไม่โต เหมือนพวกเราโตมาเยอะแล้วมันยังไม่โต ไม่โตจากด้านสูงด้านข้างยังโตได้อีกนะฮะด้านข้างโตได้ไม่ unlimit ไม่จำกัดนะ อันที่3คือ declining growth หรือ negative growth คือการเติบโตแบบติดลบ อันนี้เราก็จะเห็นตัวอย่างบริษัทโกดักก็ได้ล้มละลาย Japan Airlines เนี่ยติดลบนะฮะ ส่วน ตัวสุดท้าย super normal growth คือการเติบโตแบบ ควบภาพเลยโตแบบผิดปกติบึ้งไปแล้วก็ ระยะหนึ่งก็โตแบบปกติเพราะว่ามันโดนคู่แข่งเข้ามาแย่งตลาด อย่าง Apple นี่มันโตปุ๊บซัมซุงเข้ามา ท้าชิงด้วยนะ หรือ Facebook หรือ Microsoft บริษัท Ford เนี่ยโอ้ผลิตรถยนต์เจ้าแรกของโลกคนแห่ซื้อกันใหญ่ได้กำไรเยอะแล้วก็มีเจ้าอื่นมา แข่งด้วย ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ ตอนถ้าอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จะออกให้คำนวณ super normal growth นะเวลาเรียนค่าปกติแต่ตอนนี้เราสอบประมวลความรู้ก็ไม่ต้องไปสนใจมากมายนะ ก็คือให้จำให้ Gordon Model ไว้นะฮะจะได้ไปสอบ พาดพิงอย่างอื่นได้ บทที่9เป็นเรื่องต้นทุนของเงินทุนนะฮะ ต้นทุนเงินทุนก็คือต้นทุนของหนี้สินและต้นทุนของหุ้นสามัญนั่นเองนะมาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก บทนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะครับว่า อาจารย์จะถามอย่างนี้ว่าทำไมเราต้องหาต้นทุนของเงินทุน ทำไมต้องหาเพราะว่าเราเอาเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ใช่ไหมครับไปทำการลงทุนเราก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยกับต้นทุน มันสมน้ำสมเนื้อกันไหม นี่ไอ้เงินที่เราได้ไปสมมติเราได้ไป100 ล้านนี่นะครับกู้ก็มา30 ล้านแล้วก็เงินของเราเองเนี่ย70 ล้านเนี่ยสัดส่วนมันไม่เท่ากันต้นทุนของแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันเราจึงต้องมา weight เนี่ยมา weight ก็คือ weighted average cost capital คือ WACC มา weight สมมติ weight แล้วเนี่ยมันได้มา 12% เราเอา 12% เป็นตัวเทียบเป็นตัว discount นะฮะ นั้นในบทเนี้ยสาระสำคัญของมันก็คือว่า WACC เนี่ย มันคืออะไรก่อนนะไปดูตรงนี้นะแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรนะครับเอาไปใช้ประโยชน์คือใช้ในการตัดสินใจลงทุนทำหน้าที่เป็นตัว discount rate นะเป็นตัวคิดลดกระแสเงินสดนะครับประเด็นก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับบทที่9บทที่9มีประมาณนี้นะฮะ เนี่ยตัว WACC คือตัวนี้นะฮะตัวย่อ ตัวเต็มก็คือ weighted weight ก็คือน้ำหนักถ่วงน้ำหนัก weighted average cost capital นะครับ ต่อไปบทที่สำคัญถัดไปคือบทที่10 เพราะฉะนั้นเราผ่านบทสำคัญมา3 5 7 3 บทนะฮะบทที่10 3 5 7 3 5 7ต่อไปบทที่10บทที่10เป็นเรื่องของงบลงทุนกลุ่มของงบลงทุนเนี่ยจะมี3บทคือ10 11 12แต่อาจารย์ให้เน้นบทที่10บทเดียว นะบทที่10บทเดียว แล้วไฟบังคับที่นักศึกษาจะต้องรู้ก็คือนักศึกษาต้องรู้ว่าการประเมินโดยใช้ payback discounted payback NPV IR MIR เนี่ยทำยังไง นะแต่ละอันเนี่ยมีลักษณะเด่นยังไงนะครับนี่ไปทวนรายละเอียดทีนะเพราะว่าในคลาส อย่างนี้อาจารย์ ไม่มีเวลาที่จะอธิบายรายละเอียดเน้นชี้ให้ไปตรงนั้นตรงนี้ให้ไปดูตามจุดที่อาจารย์ชี้ให้ว่าเป็น สำคัญมันว่ายังไงนะครับ โดยรวมก็คือว่าทำไมเราต้อง มาให้ความสำคัญกับงบ ลงทุนนะ Capital Budgeting มันมีความสำคัญเพราะว่าเราต้องใช้เงินก้อนโตเนี่ยไปลงทุนเช่นเราจะทำอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอย่างเงี้ยนะลงทุนไป10 ล้านเนี่ยมันจะคืนทุนมาในกี่ปี นะหรือขยายโรงงานไปใช้เงินไป100 ล้านเนี่ย มันจะได้ผลตอบแทนคุ้มกันไหมนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้จึงสำคัญมากๆนะทั้งในเรื่องของส่วนตัวเราเองกับเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ นี้สาเหตุของการที่ต้องมีทำลงทุนทำอะไรเนี่ยคิดว่านักศึกษาผ่านมาแล้วมาอ่านตรงนี้ก็คงจะไม่ ยากอะไรแต่ที่จะเน้นก็คือตรงนี้นะ วิธีประเมินเนี่ยไปดูทวนเลยว่าระยะเวลาคืนทุนเนี่ย payback period เนี่ยมันวัดเป็นยังไงวัดเป็นปียิ่งเร็วยิ่งดี แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า มันไม่ได้คำนึงถึงมูลค่าเงินตามเวลานะครับ มันง่ายดีเร็วดีในสภาพคล่องแต่มันไม่ได้นึกถึงว่าเงินแต่ละเวลามีค่าไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มันไม่ได้สนใจว่า เงินหลังจากจุด payback แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่มันก็ไม่สนใจจึงมีข้อเสีย นะสองข้อใหญ่ๆเขาก็เลยมาแก้ด้วยวิธีที่2คือ discounted payback period คือจับเงินมา discount ซะก่อนให้มันเป็น present value แล้วก็มาคิดแบบเดียวกับ payback มันก็แก้ข้อเสียของ payback ไปได้ข้อเดียวคือ ไม่ได้คำนึงถึงมูลค่าเงินตามเวลาก็คำนึงถึงแต่ข้ออื่นแก้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสองวิธีนี้จึงเป็นวิธีคร่าวๆไม่เหมาะที่จะเอามาใช้ในการประเมินโครงการใหญ่ๆนะครับ วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่3นะวิธี net present value หรือมูลค่าปัจจุบันสุทธิ มูลค่าปัจจุบันสุทธิ net present value นี้คำนวณโดยเอา กระแสเงินสดรับ มาเทียบกับกระแสเงินสดจ่ายโดยที่อยู่บนพื้นฐาน present value เหมือนกันนะครับเอามาเทียบกันนะ อันนี้ตามที่นักศึกษาเห็นเนี่ย net present value net แปลว่าสุทธิสุทธิก็ต้องมาเทียบระหว่างอะไรระหว่าง PV ของกระแสเงินสดรับกับ PV ของกระแสเงินสดจ่าย ออกมาแล้ว NPV เป็นบวกเนี่ยเราจะยอมรับ คือรับมากกว่าจ่ายเนี่ยเรายอมรับแต่ถ้าติดลบเราจะปฏิเสธโครงการ นั้นคำตอบ NPV เนี่ยจะตอบเป็นบาทเป็นสกุลเงินนะเป็นบาท นะฮะ ตัวสำคัญก็คือตัว discount นี่เราอาจจะใช้ WCC มาแทนค่า K เนี่ยเป็นตัว discount ออกมาครับ ถัดจากวิธี NPV ก็เป็นวิธี IRR IRR ย่อมาจาก Internal Rate of Return นะฮะ เราไม่แปลตามตัวนะ internal แปลว่าภายในเราก็จะแปลว่าอัตราผลตอบแทนของโครงการ ทำโครงการนี้ได้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ มุดคำนวณออกมาแล้วได้ 15% เราก็มาเทียบกับต้นทุนของเงินทุนของเราต้นทุนเงินทุนเรา 12% นี่เราก็ทำได้ แต่ต้นทุนของเงินเรา 18% เนี่ยเราได้ 15% เราก็ไม่ทำนะนั้นคำตอบของ IR เนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ใช่เป็นบาทนะเป็นเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูนะดูผังของมันนะครับ เราลงไป 1,000 แล้วได้มา500 400 300 100เนี่ยเรา discount เงินตรงนี้กลับมาที่ปัจจุบันให้เท่ากับ 1,000 พอดี ถามว่าอัตราอะไรที่ทำให้มันเท่ากับ 1,000 พอดีซึ่งทำให้ NPV เป็น0เนี่ยอัตรานั้นคืออัตรา IRR นะอัตรานั้นคือ IRR IRR ก็ เป็นวิธีที่ดีแล้วก็เป็นวิธีที่นักธุรกิจเนี่ยนิยมใช้เพราะมันง่ายในการที่จะเทียบว่าไอ้โครงการ A เนี่ยได้ 20% โครงการ B ได้ 25% มันทำให้ B ดีกว่า 25% นะมันเปรียบเทียบได้เร็วหรือว่าโครงการนั้นได้ IRR 50% โอ้ยลงทุนไป100ได้ 50 เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างเป็นต้นนะถ้าเป็นโครงการที่อะไรไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมเราทำได้ แล้วก็สะดวกดีนะธุรกิจก็ชอบ แล้วก็รับรู้ถึงมูลค่าเงินตามเวลาแต่ IRR มีข้อเสียอยู่2ข้อนะฮะ ข้อแรกก็คือมันอาจจะมี2คำตอบได้มากกว่า1คำตอบนะอันนี้ก็ทำให้เราแหวงว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นไม่ใช่ก็ได้ที่เราคำนวณออกมา ข้อที่2มันไม่ได้คำนึงถึงต้นเขาเรียกว่า opportunity cost คือไม่คำนึงถึงมูลค่าไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนเสียโอกาส นั่นหมายความว่าไอ้500 400 300เนี่ย เวลาไปลงทุนต่อเนี่ยมันถือว่ามันได้ผลตอบแทนเท่ากับ IRR เลยเท่ากับ 14.5% เลยซึ่งมันผิดหลัก มันไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนของเงินทุนมันจริงมันควรจะ คิดเป็น 10% นะของเงินที่ไปลงทุนนะนั้นข้อเสียของ IR 2ข้อนี้มันเลยถูก แก้ไขหรือปรับปรุงใหม่นะเป็น วิธีสุดท้ายวิธีที่ 5 คือ MIR อันนี้คือข้อเสียมันที่ว่ามีหลายอัตรานะ multiple อันนี้คือตัวอย่าง ลงทุนไป 1.6 ล้านแล้วได้มา 10 ล้านก็ติดลบ 10 ล้านอย่างเงี้ยออกมาเป็น 25% กับ 400% เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันตัวไหนมันถูกต้องนะ แล้วก็ มันไม่ได้คำนึงถึงว่า ต้นทุนเสียโอกาสที่อธิบายไปแล้วก็เลยมาถึงวิธีที่ 5 นะฮะเป็นวิธี MIRR M นี่ย่อมาจาก Modify IRR นะครับ วิธีนี้เราจะปรับใหม่โดยการที่ว่า เงินที่เรา ตามรูปนี้นะใส่ว่าเงินที่เราได้มา 500 400 300 เนี่ยเอาไปลงทุนต่อมันจะได้เรทค่า K คือ 10% ไม่ใช่ 14.5% แบบเมื่อกี้นี้นะครับ ได้ 10% คือ เท่ากับรับรู้ opportunity cost เนี่ยรับรู้ต้นทุนของเงินทุนนี่คือขจัดข้อเสียของ IR ไปได้1ข้อ ข้อที่2 MIR เนี่ยจะมีคำตอบเดียว ไม่มี2คำตอบไม่ใช่ว่าอาจจะมี2คำตอบใน IR เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็เป็นการขจัดข้อเสีย IR ไปได้หมดเลยนะครับ วิธีการคำนวณ MIR ก็คือเราหา future value ของเงิน 500 400 300 เนี่ยไปที่ปีสุดท้ายนะครับแล้วก็รวมตัวเลขลงมา ตามนี้ก็ออกมาเป็น 1,579.5 เนี่ยเราเรียกว่าเป็น terminal value เหมือนเราไปสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยที่พักผู้โดยสารก็เรียกว่า terminal อันนี้เป็นที่พักตัวเลขก็เรียกว่า terminal value นะครับ แล้วเราก็ discount เงินตรงนี้ให้กลับมาที่ปัจจุบันให้เท่ากัน 1,000 พอดีให้ NPV เป็น0อัตราอะไรที่ทำให้ NPV เป็น0อัตรานั้นคือ MIR นะก็ได้ 12.1% นี่วิธีคำนวณเนี่ยนักศึกษาไม่ต้องไปทบทวนนะครับทบทวนแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงเอามันมีวิธีการยังไงนะครับแต่ตัวคำนวณแทนค่าจริงๆไม่ต้องไปทำนะฮะเราให้เข้าใจว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีลักษณะเด่นยังไง แล้วก็มี ข้อบกพร่องยังไงอย่าง IRR นะครับ สรุปว่าในบทที่ 10เนี่ยเป็นบทที่สำคัญนะ คือ ถ้าอาจารย์เป็นคนออกข้อสอบอาจารย์ก็จะออกแทบทุกครั้งเลยนะถามเช่นเปรียบเทียบว่า Payback กับ NPV เนี่ยมันมีข้อ แตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยนะ นั้นนักศึกษาต้องรู้ว่าแต่ละอันเนี่ยมันคำนวณยังไงแล้วก็แต่ละอันเนี่ยแตกต่างจากอันอื่นยังไง เอาอย่างนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องไปทวนนะ ถัดมา ก็เป็นบทที่ 13 บทที่ 13 ก็เป็นบทที่ ออกสอบแทบทุกครั้งเหมือนกันนะฮะเป็นเรื่องของโครงสร้างของเงินทุนและการใช้ leverage นะฮะ เราก็ต้องมาเข้าใจคำว่าโครงสร้าง เงินทุนหรือโครงสร้างของเงินทุนก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้านักศึกษาดู balance sheet เนี่ยนะฮะโอ้มันซ้อนกันนิดนึงนะครับตัวมันใหญ่ ถ้า นับตั้งแต่ current liability มาถึง retained earning เนี่ยเราเรียกว่า financial structure นะครับ financial structure ในนั้นก็พิมพ์ซ้อนไหม ไม่ซ้อนกัน เป็น financial structure นะฮะ แปลเป็นไทยคือโครงสร้างทางการเงินนะฮะคือแถบเหลืองเนี่ยเป็นโครงสร้างทางการเงิน เซลล์มันใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเราตัด current liability ออกไป นับตั้งแต่ long term debt มาถึง retained earning เนี่ยเขาเรียกว่า capital structure เป็นโครงสร้างเงินทุน นั้นโครงสร้างเงินทุนก็ประกอบด้วย long term debt นะฮะเรื่อยมาจนกระทั่งถึง retained earning นะฮะ ในบทนี้เนี่ยเรา จะเน้นเรื่องของการจับสัดส่วนระหว่าง หนี้สินกับส่วนเจ้าของนะให้มันเหมาะเจาะพอดียังไงถึงจะดีที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้น เป้าที่นักศึกษาจะต้องไปทบทวนก็คือ ต้องรู้ว่าโครงสร้างทุนที่ดีที่สุดเนี่ย มันคืออะไร วัดได้ยังไงนะฮะดูได้ยังไง ก็ตอบซะเลยว่าดูได้จากการที่ WACC นั้นต้องต่ำสุดนะฮะ และราคาหุ้นสูงสุดนี่คือ2ข้อ ข้อ1 WACC ต่ำสุดมันก็เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมครับต้นทำธุรกิจและต้นทุนต่ำเนี่ยนะฮะข้อ2ก็คือราคาหุ้นสูงเพราะมันได้กำไรเยอะคนก็อยากจะมาซื้อหุ้นราคาหุ้นก็สูงทั้งสองตัวเนี้ยถ้ามันต่ำสุดตรงไหนสูงสุดตรงไหนนั่นคือใช่เลยก็คือโครงสร้างทุนที่ดีที่สุดนะฮะนี่คือหัวใจของบทนี้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ คำว่า leverage นะครับ leverage นี่อาจารย์ให้ความหมายเอาไว้3ความหมายด้วยกันความหมายแรกในทางฟิสิกส์ก็คือการได้เปรียบเชิงกลนะฮะเหมือนกับเราเคยดูและตอนต้นชั่วโมงคือเราจะขยับของหนักๆเนี่ยเราเอาคานเข้าไปสอดแล้วก็งัดขึ้นมาได้นะครับโดยใช้แรงไม่มากนะนี่เป็นการได้เปรียบเชิงกลในทางฟิสิกส์ถ้าในทางการเมืองก็คือว่านักการเมืองหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงของบ้านเมืองเนี่ยใช้คำพูดหรือข้อเขียนก็ตาม ไม่มากเท่าไหร่ก็ทำให้มวลชนเนี่ยเคลื่อนที่ได้เคลื่อนในทางดีก็ได้ไม่ดีก็ได้นี่เราก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะนะ ทาง เยอะแยะไปหมดนะ ก็ไม่ต้องยกตัวอย่างแล้วกันนะเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมอาจารย์ที่ โรงพักนะ ก็อันที่3คือ financial เป็น leverage ในทาง finance leverage ในทาง finance ที่เราเรียนกันเนี่ยมันจะมี2ตัวนะคือ operating leverage กับ financial leverage operating leverage คืออะไรเนี่ยไปทวนดูตรงนี้นะครับมาเอาไว้ว่าไปทวนดูว่าไอ้เจ้าเนี้ยมันหมายความว่ายังไงนะครับอาจารย์ทวนให้คร่าวๆก็คือหมายถึงการที่เราใช้ตัว ต้นทุนคงที่นะหรือเราทำธุรกิจเนี่ยเรามีต้นทุนคงที่เยอะเนี่ย มันก็จะมี operating leverage เกิดขึ้นแล้วก็ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ความเสี่ยงทางธุรกิจเราก็ยิ่งเยอะ เท่านั้นนะครับเพราะมันก็จะผูกเรื่องเกี่ยวกับ break even นะครับในนี้มันจะมีเรื่องของ break even ซ่อนอยู่ข้างในนะฮะส่วน financial leverage เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบทนี้โดยตรงเลยนะครับคือการที่เราทำธุรกิจแล้วมีการกู้ยืมเงินมาลงทุนนะการกู้ยืมเงินมารวมเขาก็รวมถึงการออกหุ้นบุริมสิทธิ์ด้วยเราก็จะมีความเสี่ยงทางการเงินเกิดขึ้นที่ว่ามี financial risk เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นใน financial leverage ก็คือการทำธุรกิจแล้วเราไปกู้เงินมาลงทุน ไปออกหุ้นบุริมสิทธิ์มาเนี่ยเราต้อง เสีย เงินปันผลเป็นประจำให้หุ้นบุริมสิทธิ์เสียดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้อย่างเงี้ยนี่ก็ถือว่ามี ความเสี่ยงทางการเงินเกิดขึ้นนะเป็น financial risk ไอ้ตัวบนเนี่ยมันจะเป็น business risk นะครับ คือเราทำธุรกิจเมื่อไหร่ก้าวขาไปทำธุรกิจเมื่อไหร่ก็จะมีความเสี่ยงทางธุรกิจเกิดขึ้น และไอ้ตัวแปรที่ทำให้เกิดความเสี่ยงทางธุรกิจ ตัวที่สำคัญก็คือต้นทุนคงที่นะต้นทุนคงที่ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ <coughs> ก็อธิบายถึงโครงสร้างทุนเป้าหมายในโครงสร้างทุนที่เหมาะสมในตัวเดียวกันนะครับคือโครงสร้างที่ทำให้ราคาหุ้นสูงสุดแล้วก็WCC ต่ำสุด เนี่ยอาจารย์จับคู่ไว้ให้แล้วนะครับคือ ความเสี่ยงทางธุรกิจก็คู่กับ operating leverage ความเสี่ยงในการเงินก็คู่กับ financial leverage นะ นี่ก็เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความเสี่ยงทางธุรกิจก็มีหลายตัวนะฮะแต่ตัวสุดท้ายตัวที่7เนี่ยสำคัญ คือต้นทุนคงที่ ถ้าเราทำธุรกิจแล้วเราแบกต้นทุนที่เยอะๆเนี่ยความเสี่ยงเราก็จะเยอะตามนะ สมมตินักศึกษาทำร้านขายกาแฟสดเนี่ยแล้วก็ทำอย่างดีเลยติดแอร์ สร้างอย่างดี หมดไป2 ล้านบาทแล้วคนมากินกาแฟวันละ10 แก้วเนี่ยนะมันก็ขาดทุนแน่ๆอยู่แล้วนะเพราะนั้น เจ๊งเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้อง ลองเทสดูก่อนว่าฝีมือชงกาแฟเราเนี่ย คนกินแล้วติดใจหรือเปล่านะครับ บางทีกาแฟรสดีรสชาติดีแต่คนชงเนี่ยที่เราไปจ้างพม่ามาชงเนี่ยนะ แกหน้างอคอหักเหมือนปลาทูแม่กลองเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะชงมา ทีเดียวก็ไปแล้วไม่เอาแล้วนะมันก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมี service mind นะ ธุรกิจที่ให้บริการนี่เรา เรียนสอบการตลาดใช่ไหม 4P มีอะไร อะไรสำคัญอะไรขึ้นต้นก่อน ต้องมี Product ก่อนใช่ไหม Product Price Place Promotion นะ แล้วถ้าเป็นธุรกิจบริการ มันมี 7P มีอะไรเพิ่มมาอีก3ตัว People เนี่ยสำคัญเนี่ยผมพูดว่าเนี่ยจ้างคนมาชงและหน้างอคอหักใครจะมาเข้า People และอะไร Physical Event นะ ตัวสุดท้าย Process นะกระบวนการ ถ้าตอบอย่างนี้ก็คงจะสอบผ่านทุกคนนะ อันนี้สำหรับวิชา marketing ก็จะมาทวน marketing จริงๆมันใช้ลิงก์กันหมดแหละนะครับ โอเคตอนนี้ก็คือนิยามของ operating leverage นะครับนะ สั้นๆก็มี break even นะ ไอ้ break even เนี่ยอาจารย์เคยถามตอนสอบเปล่าๆนะคือสอบเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะให้ นักศึกษาจบสมบูรณ์เนี่ย แล้วคิดว่านักศึกษาก็คงจะตอบอาจารย์ได้ก็เลยถามว่า นักศึกษาครับไอ้ break even เนี่ยมันหมายความว่ายังไง ก็หนูก็ว่า มัน <laughs> ก็ทำธุรกิจก็ มีกำไรหรือเปล่าล่ะหนูว่ามีกำไรค่ะอาจารย์นะ break even เป็นจุดที่ไม่มีกำไรกำไรเป็นศูนย์ นะกำไรเป็นศูนย์จุดคุ้มทุนคือไม่มีกำไรและไม่ขาดทุนถ้าเรารู้ไปทำไมอ่ะไม่มีกำไรแล้วก็ไม่ขาดทุน รู้ไปเพื่อจะได้ใช้ในการวางแผนในการทำธุรกิจไง มันคุ้มทุนตรงนี้สมมติมันคุ้มทุนที่10,000 หน่วยเนี่ยเราอยากจะได้กำไรสัก50,000แล้วก็ ต้องขายมากกว่า10,000 หน่วยนะอาจจะเป็น 12,000 หน่วยอย่างเงี้ยนะก็คือใช้ในการวางแผน ทำธุรกิจตอนนี้การวางแผนตรงนี้เป็นการวางแผนระยะสั้นนะจะไปยาวๆไม่ได้เพราะตัวแปรมันจะเปลี่ยนนะครับ โอเคนะนี่ก็ทำไว้ให้ค่อนข้างจะละเอียดสูตรเกิดเป็น ตรงนี้อาจารย์ก็บอกว่าเป็นหัวใจของมันนะไปทวนดูนะครับที่บอกว่าราคาหุ้นสูงสุด WACC ต่ำสุดนะ แล้วก็มาถึงทฤษฎีโครงสร้างของเงินทุนนะ เราเรียนกัน3ทฤษฎีนะ เอาง่ายๆทฤษฎีแรกคือ M&M นะทฤษฎีนี้เขาบอกว่าโครงสร้างของเงินทุนเนี่ยจะจัดยังไงก็ได้ไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานกิจการเพราะฉะนั้นมันจะมี ทุนมากทุนน้อยเป็นหนี้มากหนี้น้อยได้ทั้งนั้นเลย แต่ข้อสมมติของ MM เนี่ยมันไม่ค่อย work นะ6ข้อที่นักศึกษาอ่านดูเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย